พิกัดเชิงขั้ว จดไป polar ที่แปลว่าขั้วครับ polar bear หมีขั้วโลกอะ ฟอร์ม <coughs> พิกัดเชิงขั้ว เอายัง พี่เป็นเด็กไทย รุ่นแรกที่เรียนเรื่องนี้ ก่อนปีที่พี่เรียนไม่ต้องเรียนครับแล้วหลักสูตรมันก็เปลี่ยนกูก็โดนแจ็คพอตเลยครับปีแรก ปกติหมดนี่เรียนมหาลัย นะครับแต่รุ่นพี่นี่เขาให้เรียนตั้งแต่ม.ปลายนะครับก็โดนเข้าไปแจ็คพอต1ดอกนะครับ เรากำลังจะเรียนพิกัดเชิงขั้วของจำนวนเชิงซ้อน ทั้งหมดที่น้องเคยเรียนผ่านมานะครับจำนวนเชิงซ้อนน้องจะคุ้นเคยเงยหน้านะเว้ยเดี๋ยวฟังอย่างเดียวน้องจะคุ้นเคย z มีค่าเท่ากับ x บวก yi ใช่ไหมแล้วถ้าใครจำได้เมื่อครั้งที่แล้วพี่บอกว่าจำนวนเชิงซ้อน x บวก yi สามารถเขียนได้อีกอย่างหนึ่งก็คือคู่อันดับข้างหน้าใส่ตัวแปร x ข้างหลังใส่ตัวแปร y ใช่ไหมครับหมดนี่เราสามารถนำไปวาดจุดจำได้ไหมแกนนอนตรงนี้เป็น x แกนตั้งตรงนี้เป็น y เราจิ้มมาจุดหนึ่งจำได้ใช่ไหมพี่วาดเวกเตอร์เสร็จน้องครับจะเขียนแบบนี้จะเขียนแบบนี้จะเขียนแบบนี้ทุกอย่างเหมือนกันใช่ปะสังเกตว่าเวลาเราเขียนเป็น x y เคยเรียนกันมาใช่ไหมครับแกน x กับแกน y จะเป็นไงกันนะ ตั้งฉากกันหมดนี้ครับเราเรียกว่าพิกัดมุมฉากเอานะครับ rectangular form แปลว่าทั้งหมดที่เราเรียนผ่านมานะครับ2ครั้งทั้งหมดเรียกชื่อเป็นทางการว่าพิกัดมุมฉากแต่ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเป็นพิกัดเชิงขั้วนะครับถามแล้วจะเปลี่ยนทำไมให้มันวุ่นวายนะครับแล้วพอเปลี่ยนเสร็จแล้วโคตรวุ่นเลยแต่หลังจากเปลี่ยนแล้วจะทำให้การคำนวณบางอย่างง่ายขึ้นเป็นโหเยอะมากนะครับเขาก็เลยต้องเปลี่ยนนะคำว่าพิกัดมุมฉากสังเกตดูพี่นะครับถ้าพี่ใส่เป็นชึงชึงตรงนี้ 3,4 ตอบปากเปล่าแปลว่าถ้าเปลี่ยนเป็น x บวก yi แบบนี้เขียนว่าอะไรนะ3บวกด้วย 4i เวลาเขียนว่า3 4หมายความว่าน้องต้องเดินไปทางขวากี่ช่อง3น้องต้องเดินขึ้นข้างบนอีก4ใช่ไหมเรียบร้อยอย่างนี้เรียกว่าพิกัดมุมฉากเหตุผลเพราะ3กับ4เดินนอนกับเดินตั้งมันตั้งฉากกันนะครับวันหนึ่งเราบอกว่าเราไม่อยากจะรู้แล้วว่าเดิน x เดิน y เท่าไหร่ดูมือนะครับเราจะเดินแบบจับจับดูพี่นะถ้าพี่บอกว่าพี่มี z <coughs> มีค่าเท่ากับเดี๋ยวก่อนนะขอคิดเลขก่อน3เอา3บวก 3i คำว่า3บวก 3i เป็นพิกัดมุมฉากเข้าใจถ้าให้น้องเดินแบบนี้ตอบพี่หน่อยมันคือต้องเดินมาทางขวากี่ช่อง3และขึ้นบนกี่ช่อง3แปลว่าเดินมาทางขวา3ช่องเดินขึ้นข้างบน3ช่องจิ้มตรงนี้จริงป่ะถ้าพี่บอกว่าเดินขวาขึ้นข้างบนมันเดินช้าว่ะเราจะเดินตรงๆเลยดูนะเราสตาร์ทบ้านเราอยู่ตรงนี้โรงเรียนเราอยู่ตรงนี้มาเดินอ้อมโลกเนี่ยช้ากูเดินอย่างนี้เลยฟึบใช่ไหมแต่จะเดินอย่างนี้ได้น้องต้องตั้งเข็มทิศจะตั้งเข็มทิศได้น้องต้องรู้มุมถามหน่อยตรงนี้เดี๋ยวจะต้องไปเรียนตรีโกณแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องเรียนนะครับหมดนี่ถามหน่อยมุม กี่องศา45เห็นไหม45องศาถ้าพี่บอกนะให้น้องตั้งเข็มทิศมุม45องศาฟังแนวนอนยาว3แนวตั้งก็ยาว3แปลว่าเฉียงเฉียงยาวเท่าไหร่ นอนยาว3ตั้งยาว3เฉียงเฉียงก็3รูท2จริงไหม ต่อไปนี้พี่จะไม่บอกน้องละว่าต้องเดินมาทางขวา3เดินขึ้น3ใช่ไหมมันเดินอ้อมเสียเวลาเราจะพูดว่าตั้งเข็มทิศเอียงทำมุม45เดินไปไกลเป็นระยะทาง3รูท2น้องเดินมามันก็ถึงจุดนี้เหมือนกันแปลว่าพิกัดเชิงขั้วจะไม่บอก x ไม่บอก y แต่จะบอกขนาดเห็นขนาดเวกเตอร์ใช่ไหมบอกขนาดกับบอกมุมนะครับดังนั้นพิกัดเชิงขั้วครับเอาจดให้พี่เลยครับเราจะบอกข้อมูล2อย่างคือขนาดกับมุมนะครับมีขนาดกับมุม อย่างบนกระดานตอบไวๆตกลงขนาดเท่าไหร่นะ ขนาดเท่าไหร่3รูท2ทำมุมกี่องศา45นะครับก็จบ รู้จักมุม45ไหม เสร็จยัง ขนาดเราใช้สัญลักษณ์ <coughs> ขนาดเราใช้สัญลักษณ์ตัว R ครับย่อมาจาก radius นะครับแปลว่ารัศมี เห็นรัศมีไหมมันเป็นรัศมีวงกลมอ่ะ R นะครับแล้วก็เซตานะครับเราแทนด้วยมุมครับ R ครับเป็นขนาดมุมเป็นเซตา อ่ะพี่เขียนทีเดียวเลยดีกว่า แต่กลัวที่ไม่พอตัดตัวนี้ดีกว่า <coughs> วางปากกาเงยหน้าแป๊บหนึ่งเวลาเขียนพิกัดเชิงขั้วนะครับเขียนได้หลายแบบนะครับเงยหน้าถ้าน้องเขียน3บวก 3i ถ้าน้องเขียน3บวก 3i แบบนี้เป็นพิกัดอะไร มุมฉากแต่ถ้าเปลี่ยนพิกัดเชิงขั้วดูนะครับถ้าเขียนแบบหนังสือแบบเรียนประเทศไทย พี่บอกเลยพี่เห็นครั้งแรกนะกูอ้วกนะครับแม่งโคตรดูยากเลยถ้าเขียนแบบหนังสือแบบเรียนประเทศไทยฟังนะครับต้องหาขนาดกับมุมต่อไปขนาดเท่าไหร่3 รูท 2มุมกี่องศา45ดูนะครับถ้าเขียนแบบหนังสือแบบเรียนประเทศไทยเขาจะให้เขียนว่าขนาด3 รูท 2ทันไหมมุมแทนที่จะเขียนมุมง่ายๆก็ไม่เขียนครับจะเขียนให้มันดูอลังการงานสร้างเพื่อให้มันรู้สึกว่าเราช่างปราดเปรื่องตรงนี้จะใส่ชึบคุณไหมครับอะไร cos และไม่ใช่ cos ธรรมดามุมเท่าไหร่45มันจะเขียนว่า cos 45บวก i ยังไม่เสร็จมี i ด้วยมี i ข้างหน้าก่อนนะแล้วก็ sin มี i sin มุมเท่าไหร่45ว้าวไปเปิดดูหนังสือแบบเรียนประเทศไทยมันเขียนแบบนี้ครับหลายคนดูเสร็จพ่นไฟว้าวเจียอะไรวะ3 รูท 2 cos 45บวก i sin 45เข้าใจและน้องเนี่ยต้องเรียนแบบนี้ด้วยเพราะหนังสือมันสั่งให้เขียนแบบนี้ข้อสอบทั้งหมดเขียนแบบนี้เข้าใจแต่บางโรงเรียนอาจารย์เขาเก่งเขารู้ว่าอย่างเงี้ยเขียนแล้วมันยาวใช่ไหมดูแล้วมันยากเขาก็เลยเขียนตัวย่อเขียนตัวย่อก็จะสั้นนิดเดียวดูตัวย่อไอ้นี่ตัว C cos ใช่ไหมเป็นตัว C นะครับก็ย่อมา I sin ก็ย่อเป็น IS ทำให้บางโรงเรียนอาจารย์เขียนเป็นตัวย่อคือ3 รูท 2ย่อๆนะครับจาก cos บวก i sin กลายเป็น CIS อ่านว่า cis ก็เป็น3 รูท 2แล้วก็ cis 45เข้าใจ แต่บอกก่อน มึงจะร้องอะไรนักหนาเนี่ยฮะมา cis มาแซดอะไรล่ะครับก็3 รูท 2แล้วก็ cis 45เข้าใจแต่นะถ้าน้องไปดูหนังสือเฉลยติวเตอร์เกือบทั้งหมดบังเอิญว่าเฉลยติวเตอร์นี่ส่วนใหญ่คนสอนติวเตอร์นะครับอย่างพี่เนี่ยจบวิศวะไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าเนี่ยมันใช้การคำนวณโดยการใช้พิกัดเชิงขั้วเยอะมากใช้จำนวนเชิงซ้อนเยอะมากเด็กวิศวะไฟฟ้าจะเขียนแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเจอ <coughs> ที่ติวเตอร์ แล้วเขียนแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ3 รูท 2 cis เนี่ยคืออย่างนี้ เห็นไหมว่าพ่อลำบาก ดูซะดูซะ มุม ตอนประถมเคยเรียนไหมสัญลักษณ์เงี้ยอ่านว่ามุมอะ มุม45จบ ขนาด3 รูท 2มุม45อันนี้รูปเต็ม อันนี้ย่ออันนี้ย่อย่อ จะเขียนแบบไหนเรื่องของแกแต่บอกก่อนนะบางคนไปเขียนอย่างนี้ที่โรงเรียนแล้วอาจารย์น้องจบวิศวะไฟฟ้าไหม เขียนไปเดี๋ยวอาจารย์ถามนี่อะไรอ่ะ อาจารย์ไม่เข้าใจ นะครับเดี๋ยวทะเลาะกันนะถ้าเอาตามหนังสือแบบเรียนก็เขียนข้างบนเข้าใจแต่พี่ว่าเขียนข้างบนแม่งเหนื่อยอ่ะเข้าใจใช่ไหมมันยาวอ่ะเขียนแบบไหนก็ได้แต่อยากให้น้องได้ concept ว่า พิกัดเชิงขั้วสำคัญ2อย่าง คือต้องหา ขนาดกับมุมเวลาจะเขียนมึงเลือกเอาจริงๆอ่ะแบบที่น้องต้องใช้อ่ะอันบนชัวร์ๆเพราะเดี๋ยวเองไปเขียนแบบอื่นอาจารย์เขาไม่ยอมรับนึกออกไหมเราก็ต้องเขียนตามหลักสูตรนะครับ แต่ concept เนี่ยมีแค่นี้ ตอนพี่เรียนม.ปลายเรียนบรรทัดนี้ เข้ามหาลัยเรียนบรรทัดนี้ กูนั่งนึกทำไมไม่สอนกูอย่างนี้ตั้งแต่ต้นวะมันก็แค่ขนาดกับมุมใช่ไหมมาเขียนซะอลังการกลัวเลยนะครับอ่ะจดไป ถามว่าพิกัดเชิงขั้วมีประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเรียนกันทีหลังส่วนตอนนี้เราจะเรียนการเปลี่ยนรูปใครจดบนกระดานเสร็จแล้วนะครับเปิดหนังสือหน้า25เอาละเปิดมาเลยครับหน้า25เอาละครับเริ่มติดเชื้อพี่ไปแล้วนะครับ <coughs> ข้อที่1หน้า25เอายัง <coughs> เดี๋ยวเราจะเขียนทั้งรูปเต็มเราจะเขียนทั้งรูปย่อ ปกติพี่จะบังคับว่ารูปเต็มอาจารย์ใช้แน่ๆงั้นแบบบนนะครับเราจะเขียนแน่ๆ ส่วนรูปย่อ ให้เลือกจะเขียนเป็นซีสหรือจะเขียนเป็นมุมถนัดแบบบนหรือแบบล่างเอาแบบเดียวพอเขียน2อันกูเสียเวลาเอาบนหรือเอาล่าง ฮะ เอาอะไรนะ เอาล่างอ่ะเอาล่างนะเอาล่างงั้นเดี๋ยวเราขอเขียน2แบบนี้นะมีแบบเต็มนะกับแบบย่อนะนะครับแล้วแต่ จริงๆเขียนได้อีกหลายแบบเลยนะครับเขียนได้เยอะแยะเลยเขียนไปแบบนี้ก็ได้นะอย่างเงี้ย3 รูท 2 ใช้กฎของ Euler formula นะครับสูตรของ Euler E <coughs> E อะไร E อะไร ลอการิทึม Ln x คือ log x แล้วฐาน e แล้วตัวนี้ยกกำลัง i พิกัด แล้วก็เซตาข้อนี้ก็พายส่วน 4 มุม 45 พอเถอะกูว่าแค่นี้พ่อมึงพูดก็พอละนะครับเจอ e เจอ i โอ้ยปวดท้องขี้เลยนะครับขี้ไหลพุ่งแปรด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 นะครับนะครับเอาตัวนี้ก่อนอ่ะเปิดมาข้อ 1.1 1.1 เดี๋ยวไปเรียนที่โรงเรียนอาจารย์เขาจะมีสูตรด้วยบนกระดานเห็นทั้งหมดนะครับพี่ย้ำว่าหาขนาดกับมุมพี่ไม่เขียนสูตรและพี่จะบอกน้องว่าวางปากกาเงยหน้าข้อนี้เป็นพิกัด มุมฉากครับเราจะเปลี่ยนเป็นพิกัดเชิงขั้วแต่ก่อนจะเปลี่ยนตอบให้ชื่นใจส่วนจริงเป็น 0 ส่วนจินตภาพเป็น 5 ถ้าน้องพลอตกราฟส่วนจริงเป็น 0 ส่วนจินตภาพเป็น 5 x เป็น 0 y เป็น 5 จุดอยู่ตัวนี้จริงไหมวาดเวกเตอร์ตอบพร้อมกันบนกระดานเวกเตอร์ยาวกี่หน่วย 5 แล้วถ้าเรียนตรีโกณมาแล้วเราเรียนว่าตรงเนี้ยมุม0องศาแต่ข้างบนมุมกี่องศา 90 แปลว่าข้อนี้ตอบไวๆฟืบขนาดเป็น 5 ในขณะที่มุมกี่องศานะ 90 ถ้าเขียนแบบรูปย่อเขียนแบบรูปย่อประเภทคนขี้เกียจพี่จะตอบได้ว่า z เท่ากับ 5i เปลี่ยนเป็นเงยหน้าอีหนูตกลงขนาดเท่าไหร่นะ 5 แล้วก็ทำมุมกี่องศา 90 จบเข้าใจไหมแต่เดี๋ยวเขียนแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวอาจารย์เขาไม่ยอมให้คะแนนเรานะครับเราก็ต้องฝึกควายไว้ด้วยใช่ไหมครับการจะเก่ง ในประเทศไทยเราต้องควายให้เหมือนครูนะครับแปลว่าข้อนี้ขนาดเป็น 5 ยังไม่พอปึ๊บปึ๊บข้างหน้าเป็น cos อะไรด้วย cos 90 บวก i sin 90 เรียบร้อยครับก็ตอบอย่างเงี้ยสบายใจไหมล่ะคุณครูขานะครับเข้าใจนะต้อง cos บวก i sin sin บวก i cos ก็ไม่ได้เข้าใจไหมต้อง cos แล้วก็บวก i sin เงี้ยตัวเนี้ยน้องก๊อปปี้ลอกแม่งไปเลยบางคนกลับไปบ้านกลัวลอกหลายรอบเหนื่อยทำตายางปั๊ม กูว่าเวอร์ไปนะครับถึงขั้นทำตายางนี่แสดงว่าบ้านมีปัญหาแล้วแหละนะครับ ก็เห็นตอนเด็กๆมีเพื่อนสนิทที่รู้จักกัน เวลาเปิดเทอมมันต้องเขียนชื่อใช่ไหมเขียนชื่อเขียนนามสกุลใส่พวกสมุดหนังสือมันก็ขี้เกียจ แม่ก็ขี้เกียจเขียนก็เลยทำตรายาง ครับเป็นชื่อตัวเองนามสกุลแล้วเวลามีสมุดก็ปั๊มปั๊มปั๊มไม่ต้องเขียนชื่อตัวเอง แม้กระทั่งชื่อตัวเองมันยังขี้เกียจไอ้นี่เริ่มละเอาละละเว้ยทำบ้างดีกว่านะครับนะครับจริงๆเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นแกะสลักยางลบก็ได้เนาะ เนาะแกะสลักยางลบเป็นชื่อเราเนาะแล้วก็ปั๊มหมึกเนาะป๊อกแล้วก็ป๊อก พี่ว่าเราเขียนไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะเสร็จก่อนแกะสลักนะครับชื่อตัวเองนะครับ เนาะแกะสลักน่าจะยากเนาะยิ่งยางลบน่าจะแกะยาก อ่ะ 1.2 ทำเอง 1.2 เอาทำมา 1.2 เอาให้หมดเลย เดี๋ยวคราวหน้าค่อยเรียนประโยชน์ของมันตอนนี้นี่เรียนแค่อะไรนะเปลี่ยนก่อนนะครับเดี๋ยวบางคนยังเปลี่ยนรูปไม่เป็น 1.2 โจทย์บอกว่า z เท่ากับ 4 จึงตอบให้ชื่นใจบนกระดาน z เท่ากับ 4 ส่วนจริงเป็น 4 ส่วนจินตภาพเป็น 0 แปลว่าพิกัดใส่เข้าไปครับ 4 0 x เป็น 4 y เป็น 0 ตอบให้ชื่นใจเวกเตอร์ชี้ไปทางไหน ทางไหนสักทางเถอะครับน้อง ทางขวาเดี๋ยวไม่ต้องมากวนเลยนะ นะครับตรงนี้ x เป็น 4 y เป็น 0 แล้วถ้ามาแบบนี้ตอบได้เลยน้องครับข้อนี้เวกเตอร์มีขนาดยาว 4 แล้วเวลามาทางขวาแบบนี้เราเรียนในตรีโกณว่ามาทางขวาแบบนี้กี่องศา 0 ใช่ไหมบางคนเท่0องศาไม่จ้าหมุนครบ1รอบนี่ครบรอบกี่องศา360มีเด็กมาถามพี่พี่คะหนูใช้0ถูกไหมถูกพี่คะหนูใช้360ถูกไหม ก็ถูกเข้าใจ720ไอ้นี่ว่างหมุน2รอบนะครับบึงใส่ไป720ถูกไหมถูกนะครับที่บ้านเรียกกวนตีนนะครับนะครับ
1,080
1080นะครับหมุน3รอบนี่มึงว่างคิดนะเนี่ย ไอ้นี่นี่เดี๋ยวพัดนะครับเดี๋ยวก่อนคิดทันไหมว่าหมุน3รอบฮะ7รอบเท่าไหร่อ่ะ7รอบ จอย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 ไปเลยจอยไปเลยอย่าให้จอเดือดแหมทำเป็น3รอบ7รอบ
520
100รอบ
ร้อยรอบก็เท่ากับ30,600สิ
125รอบ <laughs> ดูสิมันจะคิดแบบได้อีกไหมนะครับเกลียดมันนะครับตกลงข้อนี้เราเอา30,000พอแล้วอย่าบ้าตามมันนะครับ ตกลงเอากี่องศา
360
เอาศูนย์ก็พอเฮียแหมเฮียอย่าเล่นสักเครียดเลยนะครับเอา0องศาพอนะนะครับบางคนตกกระจายหุ้ยศูนย์ยกกำลังศูนย์ด้วยหาค่าไม่ได้นะครับนะครับ ควายมาละควายมาละนะครับเขียนรูปย่อตอบ4มุม0เข้าใจเขียนรูปเต็มตอบ ลืมแล้วนะครับเอาเต็มน้องเต็มไหมน้องเต็มไหม ก็ดูท่าทางน่าจะไม่เต็มอ่ะก็ดูแล้วนะครับนะครับ4 cos 0บวก i sin 0ใช่ไหมเรียบร้อยครับโอเค 1.3 Z เป็น root 3บวก i 1.3 z เป็น root 3บวก i ขอเลย 4d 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 ส่วนจริง root 3ส่วนจินตภาพ 1 นึกว่าจะมีเสียง i อีกนะครับนะครับใช่ไหม ไม่เสียง i <coughs> น้องครับน้องอย่ากวนตีนพี่ได้ไหมครับ มึงจะกวนตีนกูไปไหนเนี่ยนะครับเริ่มติดเชื้อไอ้นี่แล้วนะครับ แปลว่าส่วนจริงเป็นรูท3อยู่นี่ส่วนจินตภาพเป็น1อยู่นี่จิ้มปุ๊บเวกเตอร์มาทางนี้จริงไหม อันนี้เริ่มเอียงๆแล้วต้องใช้สมองที่มีละ เราเรียนว่าแนวนอนยาวรูท3แนวตั้งยาว1อยากจะรู้เฉียงเฉียงคิดให้พี่ด้วยรูทใช่ปะ เอารูท3กำลัง2ได้3เอา1ไปกำลัง2ได้อีก1แปลว่าข้อนี้ครับคิดเลขเศษออกมาได้2แปลว่าขนาดเป็น2ในขณะที่ถ้าน้องอยากจะได้ค่ามุมอันนี้ต้องใช้ความรู้ตรีโกณเล็กน้อยเหตุผลเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเซตาตรงเนี้ยนะครับไอ้สามเหลี่ยมตัวนี้ใช่ไหมไอ้เราอยากจะได้มุมตัวนี้ใช่ไหมพี่วาดใหญ่ๆให้เดี๋ยวน้องข้างหลังมองไม่เห็นตรงนี้ยาวรูท3ตัวนี้ยาว1เราอยากจะได้เซตามุมตรงนี้ใช่ไหมครับเราเคยเรียนอัตราส่วนด้านมาข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดแปลว่าแทนเซตาต้องมีค่าเท่ากับข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเป็นเศษ1ส่วนรูท3ถามว่ามุมอะไรทำให้แทนเป็น1ส่วนรูท3ครับ45เก่งมากครับอันนั้นแทนเป็น1ครับอย่าหลอกกูครับ แทนอะไร60เก่งมากแทน60เป็นรูท3ครับน้องครับหมดแล้วครับเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ นี่เครียดนะครับแทนอะไร30แปลว่าตัวนี้ครับเซตาเป็นมุม30เข้าใจถ้าเซตาเป็นมุม30แปลว่าข้อนี้ครับตอบมุมเลยครับ30องศา ถ้าเปลี่ยนเป็นรูปอะไรนะรูปย่อก็จะกลายเป็น2ทำมุม30ถ้ารูปเต็มอ่ะ ก็2ใช่ไหม2คูณกับ cos 30บวก i sin 30ดีมาก ใช่ไหมเรียบร้อยนะครับ ในห้องเรานี่ส่วนใหญ่นี่สายวิทย์หรือว่าสายศิลป์นะ ขอสำรวจนิดนึงสายวิทย์กี่คนครับส่วนใหญ่หรือส่วนน้อย Why เกือบยกห้องเลยขอบคุณครับนะครับไม่อันนี้ไม่เรียกว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับกูเรียกว่าเกือบแทบจะยกห้องเลยนะครับถ้าเรียนสายวิทย์นี้เรียนฟิสิกส์ด้วยใช่ไหม มีเคยเรียนแตกแรงไหม ดูนะ มันคือการแตกแรง ไอ cos เซตาบวก i ไซเซตา น้องครับเส้นนี้ยาวเท่าไหร่ ยาว2ใช่ปะถ้าน้องเรียนแตกแรงมา2แตกเข้ามาตรงเนี้ย ก็คือ2คูณกับ cos 30ก็ได้ตัวนี้ แต่เข้าแกน y คือตรงนี้ใช่ไหมก็เป็น2 sin 30ก็คือตัวนี้ มันก็คือเวกเตอร์ยาว2แต่เข้าแกน x ก็เป็นส่วนจริง แต่เข้าแกน y ก็เป็นส่วนจินตภาพ แต่เข้าแกน x ก็ cos เซตาแต่เข้าแกน y ก็ sin เซตาแต่ส่วนจินตภาพมันต้องใส่ i ไอ้เหี้ยอะไรของแม่งวะนะครับยุ่งยากจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูอีกแล้วกันนะครับมาข้อสุดท้าย นะครับจะได้ไปกินข้าวแล้ว ไม่ต้องมาดีใจออกนอกหน้า 1.4 เอ๊ะวันนี้เรามีการบ้าน2ข้อใช่ไหม ไม่ทำนะโดนไม่ทำไม่ต้องกินข้าว 1.4 มาสุดท้ายละ z เท่ากับ7ลบด้วย 7i รบกวนจิตหนึ่ง เหมือนเดิม วางปากกาเงยหน้าอย่าตอบผิด จะได้เลิกสักทีส่วนจริงเป็นเลข7ส่วนจินตภาพเป็นลบ7แปลว่าส่วนจริงเป็น7ส่วนจินตภาพลบ7ถ้าวาดกราฟเล็งให้พี่หน่อย เวกเตอร์ชี้ไป quadrant ที่4 x เป็น7 y เป็นลบ7เวกเตอร์ชี้ไป quadrant ที่4ขอไวๆเราอยากจะได้ขนาดกับมุมเงยหน้าจะได้เลิกทีเดียวพร้อมกัน แนวนอนยาว7แนวตั้งยาว7เฉียงเฉียงจะยาว7 root 2แปลว่าขนาดตอบ7 root 2มุมไม่คำนวณด้วยยิงเพราะตรงนี้เล็งด้วยสายตาตอบพร้อมกันสีแดงกี่องศา 45 แต่มันหมุนลงมา quadrant ที่ 4 ใช่ไหมครับเราจะตอบ 45 แบบนี้ถูกหรือผิดผิดเราเรียนมาว่าถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกามุมเป็นบวกหมุนตามเข็มนาฬิกาลงมามุมเป็นลบเห็นใช่ไหมจะเรียนเชิงซ้อนได้นะครับตอนเรียนตรีโกณมาให้จบบทก่อนนะบางโรงเรียนอ่ะสอนเชิงซ้อนก่อนตรีโกณเด็กยังหมุนไม่เป็นเลยแล้วสุดท้ายอาจารย์ก็ข้ามเรื่องนี้หมดเลยนะครับแม่งพังหมดเลยนะครับเคหัวทิ้งเลยแปลว่าหมดนี่มุมตอบกี่องศา ลบ45ใช่ไหมก็ใช้ตรีโกณที่เราเรียนเนาะแต่ไม่ได้ใช้แบบยากเย็นอะไรนะครับก็ส่วนใหญ่เราจะพอได้เขียนรูปย่อรูปย่อตอบ7 รูท2ทำมุม ลบ45ถ้ารูปเต็มมันเลยน้องเอ้ยยาวเลยครับตอบ7รูท2คูณด้วย cos อะไรด้วย ลบ45บวก i sin แล้วก็ลบ45นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนประโยชน์นะครับของพิกัดเชิงขั้วว่าตกลงเราไปทำพิกัดเชิงขั้วทำซากอะไรนะครับ อ่ะไปกินข้าว ใครจดเสร็จแล้วครับเชิญได้เลยครับไป